สวัสดีค่ะ นุชค่ะ
สวัสดีค่ะต้นค่ะ
พี่ต้นคะ หนูอยากไปเล่นน้ำแล้วทำไมพี่ต้นพาหนูมาโผล่อยู่ที่นี่ล่ะ
เอาก็ตอนนี้มันเที่ยงพอดีค่ะน้องนุชก่อนจะไปว่ายน้ำเราก็ต้องไปเติมพลังกันก่อนค่ะ
ค่ะ พี่ต้นพาหนูมาเลี้ยงข้าวใช่ไหม
แอะรู้ได้ยังไงเนี่ยก็ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านเรือนทะเลบางเสร่ค่ะที่นี่ค่ะอาหารอร่อยติดทะเลค่ะกุ้งหอยปูปลาเพียบ
มันต้องมีอะไรพิเศษกว่านี้แน่ๆเลยอ่ะพี่ต้น
อืมรู้ได้ยังไงเนี่ยก็นี่เลยค่ะอร่อยสบายกระเป๋ากับทรีบอร์ดแบนนะคะทานครบ หนึ่งพัน บาทรับส่วนลดทันที สองร้อย บาทค่ะ
ฮะสองร้อยบาทเลยเหรอ
ใช่
งั้นไปเลยนะ
อ่ะอ่ะปะปะปะ
ไปหนูหิวหิว
ตามมาเลยค่ะ
O que eu recebi foi a maior desilusão. Aí então, aí então, aí então, mas não, não aguento mais, não.
สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ
สวัสดีค่
อ้น
สวัสดีค่
ค่
ะ
ะ
ะแล้วนี่ก็คือพี่อ้นนะคะเจ้าของร้านเรือนทะเลบางเสร่ค่ะวันนี้พี่อ้นมีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างคะ
ค่ะ ก็มีปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ ตัวละร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็เป็นยำไข่แมงดานะคะ
อืม ค่ะ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ตัวใหญ่มากค่ะแล้วก็นี้เป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นกุ้งสมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นปูนิ่มกระเทียมโทน
ค่ะแล้วแต่ละจานนี่มีรสชาติยังไงบ้างคะอย่างยำแมงดาทะเล
อันนี้อันนี้จะเป็นอ่ารสชาติจัดจ้าน
อืม
ค่ะ
แซ่บเลยค่ะ
แซ่บ หนูขอ
แซ่
อืม
อนุญาตทานไปด้วยนะคะ
บค่ะ ได้ค่ะได้
อืมลองชิมเลยค่ะน้องโน้ต เป็นไงบ้างคะ
แซ่บ
อืม
แซ่บหลาย
<laughs>
แซ่บ
นี่จะเป็นปูนิ่มกระเทียมโทนค่ะอันนี้
อืมรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อันนี้จะคล้ายๆพล่าแต่ว่าจะเป็นเป็นสูตรของที่ร้านนะคะ
อืมปูนิ่มก็น่าทานนะคะ
ค่ะปูนิ่ม ทานได้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืมชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ อ่าทานได้ทั้งตัวเลยทีเดียว
ใช่
เป็นไงคะรสชาติ
<laughs>
ปูนิ่มมากๆค่ะ
อื
อืมอร่อย
ม ได้รสชาติของน้ำยำเลยใช่ไหมคะ
จีจ๊าด
อีจาดค่ะ
เป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งสมุนไพรนะคะ จะคล้ายๆต้มยำแต่ว่าน้ำจะขลุกขลิกจะหอมใบโหระพานะคะ
น้องนุชลองเลยค่ะดูสิคะกุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยค่ะ
รู้สึกว่ากุ้งนี่จะสดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
กุ้งเต็มถ้วยเลยอ่ะ
ค่ะพี่อ้นคะตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรดีๆบ้างคะ
ก็ตอนนี้มีลูกอ่าโปรโมชั่นของลูกค้าทีบอร์ดแบนนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ส่วนลดสองหนึ่งพันหนึ่งพันบาท ได้ส่วนลดสองร้อยบาท แล้วก็ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์กับทางร้านด้วย
โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นแบบนี้ค่ะ สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าที่บอร์ดแบนด์เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้นมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้มาทานอาหารอร่อยๆกับทางร้านเรือนทะเลบางเสร่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเป็นลูกค้าของทีบอร์ดแบนนะคะ และมารับประทานอาหารที่ร้านเรือนทะเลบางเสร่แห่งนี้นะคะ ทานครบ หนึ่งพัน บาทก็จะได้รับทันทีค่ะส่วนลด สองร้อย บาทค่ะ
ค่ะกติกาของเราก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์ อาร์ ที ตามด้วยรหัสลูกค้า เก้า หลักนะคะ ส่งมาที่ สี่แปดสองห้าเจ็ดสี่แปด ค่ะ เท่านี้ล่ะค่ะก็จะได้รับส่วนลดไปเลย สองร้อย บาท รีบๆกันหน่อยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ค่ะ
อ่าทานกันเลยน้องโอ๊ต
Que eu recebi foi a maior desilusão. Aí então, aí então.